โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไปพร้อมกัน
สวัสดีครับผมปุ้ยครับ พรรคประชาธิปัตย์ของเรา มีสโลแกนว่า อุดมการณ์ทันสมัยทำได้ไวทำได้จริง อันนี้มันเข้ากับบุคลิกผมเลยครับ ทุกๆครั้ง การตัดสินใจของผม จะประสบความสำเร็จหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวผม แต่การตัดสินใจครั้งนี้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมคนเดียวแล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนทุกคน ว่าจะให้โอกาสผมหรือไม่ ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี ที่ผมได้ลงพื้นที่ทำงานร่วมกับอาจารย์ผ่องศรีธารภูมิ ผมได้เห็นปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลพบุรีเขต 2 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาสินค้าการเกษตร เรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคม ผมขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ที่สื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว พบปะกันได้ง่ายขึ้นและนำปัญหาของพี่น้องประชาชนไปแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ขอเพียงพี่น้องประชาชนให้โอกาสผม ผมเชื่อว่าผมทำได้จริง
ความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงรวมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงรวมสร้างชาติในสามัคคีทำได้ไวทำได้จริงเช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่รวมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงรวมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงรวมสร้างชาติในสามัคคี